สาธุ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ผู้ประทานโชคลาภ เป็นที่เคารพศรัทธายิ่งของท่านผู้ชมทั้งหลาย สายบุญ สายทาน สายญาณพญานาคทั้งหลาย ด้วยบารมีองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ตลอดทั้งปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ขอได้โปรดประทานพร เปิดดวงชะตา เปิดโชคลาภบารมี ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้ ขอเชิญร่วมพิธีรำลึกปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ตลอดทั้งปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ณ วัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร กำหนดการ วันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกา เตรียมอาหารทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ภายในวัด เวลา 8 นาฬิกา ทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลา 9 นาฬิกา 59 นาที พิธีบวงสรวงรำลึกปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ตลอดทั้งปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา เวลา 12 นาฬิกา แจกวัตถุมงคล เหรียญปู่ย่ารุ่นหนึ่ง ให้แก่ผู้ร่วมพิธีทุกท่าน พระสงฆ์พรมน้ำพระพุทธมนต์ให้พรเป็นอันเสร็จพิธี ขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ ยิ่งใกล้ถึงวันแล้ว อดไม่ได้ที่จะบอกญาติธรรมสายบุญทุกท่าน สายญาณพญานาคทุกท่าน ที่มีความศรัทธาทั้งหลาย ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช พญานาคทั้งหลาย ตลอดทั้งปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ที่มีความศรัทธาในพระศาสนา ได้ประทานพร ได้ประทานโชคลาภให้กับสายบุญ ญาติธรรม FC ทั่วประเทศ ทุกท่านทุกคน ท่านใดที่ได้ยินได้ฟังคลิปนี้ ก็ขอให้แชร์ไปเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่าน เพื่อเป็นการเปิดโชคลาภให้กับท่าน เปิดดวงให้กับท่าน
เทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายาวาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทียมมเดียเสียสุนโท เวสุนเทีย เทวาโป เช เม ตาติยเปีย กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทียมมเดียเสียสุนโท เวสุนเทียมเทวาโป เช เมียเมตังจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กา